ค่ะ สวัสดีค่ะ จิตค่ะ วันนี้จิตจะมาเล่าประสบการณ์การทานผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งให้ฟังนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ค่ะ จิตเป็นคนที่เวลาเป็นประจำเดือนจะรู้สึกว่าปวดท้อง แล้วก็มดลูกมันจะหน่วงอะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอายุเรา 40 อัพ อาการอะไรมาคะ อาการวัยทองค่ะ อาการวัยทองมาก็คือจะรู้สึกว่าร้อนวูบวาบ อาการวีนเหวี่ยง อาการตกขาว แล้วก็ที่สำคัญผิวพรรณก็แห้งกร้าน หน้าตาฝ้ากระขึ้นเต็มหน้านะคะ รูขุมขนกว้างขึ้นนะคะ แต่ตั้งแต่จิตเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ก็คือ ClickPlus จิตทานกล่องแรกเห็นผลลัพธ์ชัดเจนเลยค่ะ ก็ผิวพรรณเราดีขึ้น ฝ้ากระลดน้อยลง รูขุมขนกระชับขึ้น ที่สำคัญอาการเหวี่ยงวีน เวลาเป็นเมน เวลา ปวดท้องก็ไม่มีอีกเลย อาการปวดท้อง อาการ หน่วง เวลาเราเป็นประจำเดือนไม่มีอีกเลยนะคะ ก็จิตอยากแนะนำสาวๆนะคะ ที่มีอาการเหมือนจิตนะคะ อาการตกขาวก็ไม่มีนะคะ อยากแนะนำว่า ใครมองหาผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพภายในสำหรับผู้หญิงแนะนำเลยค่ะ ClickPlus ค่ะ